สวัสดีครับนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเมื่อวานนะครับ ก็คือจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการหาระยะทางระหว่างจุดสองจุดใช่ไหมครับของเวกเตอร์นะ แล้วก็เราก็จะมีถามว่าเออไอเนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หรือสามเหลี่ยมด้านเท่าอะครับ โอเคเนาะ แล้วก็หาความยาวรอบรูปแบบนี้ครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาดูต่อก็คือเรื่องเวกเตอร์ครับ เราจะขึ้นเวกเตอร์จริงๆละทีนี้ครับ เวกเตอร์ครับปริมาณทางกายภาพที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับจำแนกได้สองปริมาณครับ คือปริมาณสเกลาร์ครับ แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์ครับเอาเรามาดูปริมาณสเกลาร์ก่อนครับ ปริมาณสเกลาร์คืออะไร ปริมาณสเกลาร์เนี่ยครับจะเป็นปริมาณที่แสดงให้เห็นถึงขนาดของปริมาณนั้นครับ มีแค่ขนาดครับสเกลาร์คือมีแค่ขนาดครับโอเค เช่น มวลของวัตถุครับ อุณหภูมิ ปริมาตรแบบนี้ครับ มีแค่ขนาดครับ ส่วนเวกเตอร์เป็นไงครับ เวกเตอร์ครับเขาจะแสดงทั้งขนาดครับ แล้วก็ทิศทางครับ มันจะมีทั้งขนาดและทิศทางหมายความว่าอะไรครับ คือมีรูปร่างอะนะครับ มีขนาดนะ แล้วก็ทิศทางก็คือไปข้างหน้าไปข้างหลังไปซ้ายไปขวาอะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ปริมาณนั้นนะครับ มีความหมายชัดเจนขึ้นครับ เช่น แรง น้ำหนัก ความเร็ว ความเร่ง แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ มีทั้งขนาดและทิศทางเรียกว่าปริมาณเวกเตอร์ ต่อไปครับเรามาดูเส้นเวกเตอร์ครับ เวกเตอร์ครับ เขาจะเขียนแบบนี้ เป็นหัวลูกศรครับ พุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเรามี A กับ B แบบนี้ครับ เราจะเรียก A ว่าจุดเริ่มต้นครับ เรียกว่าจุดเริ่มต้นนะครับ เรียกว่าจุดเริ่มต้น แล้วเราจะเรียกจุด B ว่าอะไรครับ จุด B เนี่ยนะครับ เราจะเรียกมันว่าจุดสิ้นสุดครับ โอเคเนาะ เรียก A ว่าจุดเริ่มต้นครับ ส่วน B เราจะเรียกว่าจุดสิ้นสุด เข้าใจเนาะ แต่ถ้าเกิดครูเขียนว่าแบบนี้ครับ ทำไมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีว่าปากกามีปัญหานิดนึงครับ โอเค ทีนี้ สมมุติว่าครูมีอันนี้ครับ อืม มันไม่ได้เลยเนาะ อ่ะแบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้นะ สมมุติว่าครูเขียนว่า B อยู่ทางนี้ แล้วเขียนว่า A อยู่ทางนี้ แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือใครครับ จุดเริ่มต้นน่ะ มันคือ B ใช่ไหม จุดสิ้นสุดคือ A ตัวที่เป็นหัวลูกศรเนี่ย จะเรียกว่าจุดจุดสิ้นสุดนะครับ ส่วนตัว B อ่ะ คือมันออกจากใคร มันออกจาก B ก็แสดงว่า B เป็นจุดเริ่มต้น เวลาเขียนเวกเตอร์จะเขียนแบบนี้ บี เอ แบบนี้ครับ โอเคเนาะ สัญลักษณ์นะครับ เวกเตอร์เขียนอย่างนี้ครับ หรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนสองหัวก็ได้ แต่เขาจะนิยมเขียนหัวเดียวนะครับ โอเคไหม นิยมเขียนแบบนี้นะครับ เป็นเส้นเวกเตอร์นะ ทีนี้ ทีนี้ครับเขาบอกว่า ทิศทางของเวกเตอร์นะครับ จะเป็น เอ่อ จะมีทิศตามทิศของหัวลูกศร โอเคไหมครับ ลูกศรชี้ไปทางไหน มันก็จะไปทางนั้นนะ สมมุติว่าครูมี ซี ดี แบบนี้ครับ อืม เอาใหม่ C ไป D แบบนี้ครับ แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือ C จุดสิ้นสุดคือ D ครูก็ต้องเขียนลูกศรเริ่มจาก C แล้วไปจบที่ D เข้าใจนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ แบบนี้แสดงว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ใคร อยู่ที่ D เราต้องเขียน D ขึ้นก่อน แล้วก็มาที่ C ครับ แบบนี้ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้ขนาดครับ ขนาด ขนาดของเวกเตอร์ เอ บี เนี่ยนะครับ คือระยะทางระหว่างจุด A กับจุด B อ่ะแปลว่าระยะทางของจุดสองจุดนี้เรียกว่าขนาดนะครับ เช่นเรามีจุด A อยู่นี่ เรามีจุด B อยู่นี่แบบนี้ครับ ระยะทางระหว่างจุดสองจุดนี้นะครับ เขาจะเรียกมันว่าขนาดของ A กับ B ขนาดก็คือเขียนแทนด้วย absolute นะครับ absolute เอ บี absolute เอ บี นะครับ ก็จะเป็นเวกเตอร์ เอ บี แบบเนี้ย โอเคไหมครับ แสดงว่ามันใส่ absolute มันมีสิทธิ์ติดลบไหมครับ อืม ใช่ครับ มันไม่มีสิทธิ์ติดลบนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นระยะทางไงครับ เห็นนะ ระยะทางมันจะติดลบไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูต่อครับ การเท่ากันของเวกเตอร์ เขาบอกแบบนี้ครับ เดี๋ยวขอลบอันเก่าก่อนนะ เวกเตอร์สอง สองเวกเตอร์นะครับ จะเท่ากันก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ทั้งสองมีขนาดเท่ากัน และมีทิศทางเดียวกัน มีขนาดเท่ากัน แปลว่าอะไรครับ จากนี่ถึงนี่อ่ะ กับจากนี่ถึงนี่ต้องเท่ากัน นี่เรียกว่าขนาดเท่ากัน แล้วทิศทางเดียวกันหมายความว่าอะไร ถ้า A พุ่งไปข้างบน B ก็ต้องพุ่งไปข้างบนด้วย นะต้องเข้าสองเงื่อนไขนี้นะครับถึงจะเป็น เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากันแต่ถ้าครูเขียนอย่างนี้ครับ A ไปแบบนี้ อันนี้คือ A นะครับ แต่ B พุ่งลงแบบนี้ เนี่ย ขนาดเท่ากันก็จริงแต่ทิศทางไม่เท่ากันนะครับคนละทิศทาง แสดงว่า A กับ B ไม่เท่ากัน เข้าใจยัง นะครับประมาณนี้นะ สรุปการที่จะดูว่าเวกเตอร์มันเท่ากันไหมให้ดูที่ขนาด แล้วก็ดูที่ทิศทางดูที่ทิศทางนะครับ ต้องเท่ากันทั้งสองข้อนะ ทีนี้เรามาดูนิเสธครับ นิเสธของเวกเตอร์คืออะไรครับนิเสธก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดตรงข้ามกัน แต่มีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงข้ามแต่มีขนาดเท่ากันเหมือนเมื่อกี้ A กับ B อ่ะที่ครูยกตัวอย่างให้ดูครับ นี่ไงเห็นไหม U อ่ะ U อ่ะวิ่งขึ้นบนใช่ไหม แต่ลบ U อ่ะวิ่งลงล่างแบบนี้ครับ อือฮึ แปลว่าอะไรแปลว่าขนาดเท่ากันแต่ทิศทางไม่เท่ากัน มันจะเป็นนิเสธซึ่งกันและกัน ตัวนิเสธในเวกเตอร์ครับเออเอาง่ายๆว่าตัวนิเสธในตรรกศาสตร์ใช่ไหมมันจะเป็นตัวแบบนี้นิเสธอะนิเสธ A แบบนิเสธ P แบบนี้ ก็คือ not P อะไรแบบนี้ แต่ว่านิเสธในในเวกเตอร์ครับเขาจะเขียนเครื่องหมายลบครับ เครื่องหมายลบเช่น นิเสธ A แบบนี้ แสดงว่าอันนี้คือนิเสธของเวกเตอร์ A ถ้าสมมติว่า A A เป็นแบบนี้ A วิ่งขึ้นบนแบบนี้แสดงว่านิเสธ A ก็คือลบ A จะเท่ากับอะไรก็ต้องเป็นลงล่างแบบนี้ครับ โอเคไหม มานี้นะครับ ไม่ยากนะ นิเสธรู้เท่ากันรู้แล้วนิเสธรู้แล้วนะครับ หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ถ้าสมมติคุณเขียนว่า มีเวกเตอร์ เอ บี แบบนี้ครับ แล้ว แล้วนิเสธคืออะไรนิเสธก็คือลบ เอ บี ไงครับ เนี่ย ลบ เอ บี จะเป็นนิเสธของ เอ บี หรือ ลบ เอ บี หมายความว่าอะไรเช่นเรามี เอ บี ไปแบบนี้ครับ นี่คือจาก A ไป B ใช่ไหม A เป็นจุดเริ่มต้น B เป็นจุดสิ้นสุด ถ้าเกิดนิเสธนิเสธก็คือลบ เอ บี นะครับมันหมายความว่า มันจะต้องย้อนกลับมันจะเริ่มต้นที่ B แล้วถอยกลับมาที่ A แปลว่าลบ เอ บี อ่ะมันก็คือ บี เอ นั่นเองใช่ไหม ไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ไอ้ตัวนี้คือตัวนี้นะคือตัวนี้นะแต่ว่า ตัวนี้คือตัวนี้ นะครับ ขอโทษ นะเข้าใจนะ สรุปลบ เอ บี ก็คือ บี เอ นั่นเองถ้าครูบอกว่า ซี ดี แบบนี้เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมถ้าครูใส่ลบ ซี ดี มันต้องเท่ากับอะไร มันก็ต้องเท่ากับ ดี ซี ไงครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เวกเตอร์ศูนย์ครับ เวกเตอร์ศูนย์ก็คือ เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับศูนย์หน่วย ทิศทางแล้วแต่จะกำหนดครับ มีลักษณะเป็นจุดนั่นเองครับ คืออะไร แบบนี้ สมมุติว่าเรามีจุดจุดหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยคือเวกเตอร์ศูนย์ เพราะอะไรครับ เพราะขนาดเนี่ยมันเท่ากับศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่าเอาทิศทางแล้วแต่จะกำหนดแปลว่าอะไรอะแปลว่าแบบนี้ครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามันพุ่งจากข้างบนนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะลองขยายให้ดูนะครับ ขยายนะ ทำไงดี ขยายออกมานะครับ รูปตานะ ขยายออกมานะครับ อืม ครูจะทำเอียงๆให้ดูครับ สมมุติอันนี้คือจุด จุดที่เป็นเอียงๆนิดนึงนะครับ มองให้เป็นสามมิตินะครับ เอียงๆ สมมุติว่าลูกศรพุ่งมาแบบนี้ครับ พุ่งมาแบบนี้ ถ้าเกิดเรามองตรงๆแบบนี้ครับ ถ้าลูกศรขึ้นมาจากบนฟ้านะ เราทำยังไงก็ได้ เอา เอาอะไรดีอะ เอาไม้อะ หรือเอาปากกาก็ได้ครับ ตั้งให้ตรงๆนะครับ แล้วเราอยู่ที่สูงนะครับ เราจะมองลงไปเห็นไอ้ปากกาตัวนี้เป็นจุดครับ โอเคไหม ประมาณนี้ครับ นี่คือมัน มันพุ่งมาจากข้างบน แต่ถ้ามันมาจากข้างล่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค มันก็จะเห็นเป็นจุดเหมือนกันครับ เข้าใจเนาะ บางคนยังงงอยู่เลยอะ เหมือนกับภาพถ่ายทางอากาศนะครับนักเรียน เรา เราไปดู Google Map อะ เราเห็นหลังคาบ้านตัวเองอะ ถ้าบ้านใครเป็นสี่เหลี่ยมอะ มันก็จะเห็นเป็นแค่สี่เหลี่ยมจากข้างบนนะครับ มันจะไม่เห็นเป็นตัวบ้าน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราเอาแบบ เอาอะไรสักอย่างที่เป็นวัตถุที่เป็นทรงกลมอะครับ หรือทรงกระบอกก็ได้ เอาไปวางตั้งอยู่อะ แล้วเราขึ้นไปอยู่สูงๆ แล้วมองลงมา เราจะเห็นตรงนั้นอะ ไอ้สิ่งที่เราวางอะ มันเป็นจุดแค่จุดจุดหนึ่งเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน มันคือเวกเตอร์ศูนย์นะครับ ขนาดจะมีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ทิศทางแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะกำหนดนะ ต่อไปทีนี้เขาบอกว่าจากเวกเตอร์ที่กำหนดให้เนี่ย จงพิจารณาว่า คู่ใดบ้างนะครับ ที่เท่ากันหรือเป็นนิเสธกัน คู่ใดบ้างเท่ากันแปลว่าอะไร เช่น เราดู เอ บี ครับ เอ บี คือเส้นนี้นะ นี่คือ เอ บี มันเท่ากับใครครับ นี่ไง นี่ เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้คือเวกเตอร์ u นะครับ ส่วนตัวนี้คือเวกเตอร์ v โอเคไหมครับ ในชีตเนี่ยเวลาถ่ายออกมามันจะไม่ค่อยชัดนะครับ นักเรียนก็ดูตามคลิปครูนะ แล้วก็ไปเติมจุดเอานะครับ ว่ามันชื่อว่าจุดอะไรบ้างนะ ทีนี้ แสดงว่า เอ บี อะครับ เอ บี จะเท่ากับใครครับ จะเท่ากับเวกเตอร์ u ใช่ไหมครับ จะเท่ากับเวกเตอร์ u แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกเราก็ไปหาเอง โอเคไหมครับ แต่นิเสธ นิเสธใครบ้างอ่ะ ครูจะหานิเสธให้ดูครับ นิเสธคือต้องขนาดเท่ากัน แต่ทิศทางไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยจะบอกว่า ไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้น่าจะเท่ากัน แบบนี้ครับ ไม่นะครับ ไม่เท่า เพราะขนาดเท่าก็จริง แต่ทิศทางมันไม่เท่า เข้าใจเนาะ แล้วมันเป็นนิเสธไหมอ่ะ มันไม่เป็นนิเสธด้วย เพราะถ้าเป็นนิเสธมันต้องลงแบบเนี้ย โอเคไหมครับ ทีนี้ก็หาหาให้เจอครับ นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่ไงครับ เนี่ย กับไอ้นี่ไงครับ เนี่ยเป็นนิเสธเนี่ย ดี เจ เป็นนิเสธ เป็นนิเสธกับใครครับ เป็นนิเสธกับ จี อี ครับ โอเคเนาะ ก็เขียนแบบนี้ ถ้าเท่ากับก็เขียนเท่ากับ ถ้าเป็นนิเสธก็เขียนเป็นนิเสธนะ ประมาณนี้ครับ ส่วนข้อสองครับ อันนี้ไปทำเองนะครับ ข้อหนึ่งอะไปทำเองให้ให้หาให้ครบนะครับ ส่วนข้อสองให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน จากรูปจงหาเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน โอเคครับ เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า เออเขาถามว่าจงหาเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ที่กำหนดให้ A B เท่ากับใครบ้างครับ A B แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือ A ใช่ไหม จุดสิ้นสุดคือ B เพราะมันพูดว่า A ไป B ไง เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นลูกศรต้องขึ้นแบบนี้ครับ แปลว่าตัวที่มันเท่ากันต้องเป็นใครครับ ต้องเป็นไอ้นี่ไงครับ นี่ ก็จะเท่ากับ ซี ดี แบบนี้ครับ โอเคไหม อี ดี อี ดี ก็แสดงว่าจุดเริ่มต้นคือ E จุดสิ้นสุดคือ D แสดงว่ามีแค่นี้ครับ ก็สีใหม่ก็ได้อ่ะสีแดงนะครับ นี่ นี่คือ อี ดี นะครับ มันเท่ากับใคร เท่ากับใครบางคนก็งง แต่จริงๆมันเท่ากับตัวนี้ครับ นี่ไง นี่ไง ทิศพุ่งมาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น อี ดี จะเท่ากับ บี อี ครับ โอเค ประมาณนี้ไปหาเองนะครับ ที่เหลือนะ ไปทำเอง แล้วลบ ลบ บี ซี เนี่ยทำยังไง ลบ บี ซี ก็ต้องเท่ากับ นิเสธ บี ซี ต้องเท่ากับ ซี บี ใช่ไหม รู้เรื่องไหมที่ครูสอนไป ถ้าจุดเริ่มต้นเป็น A แล้วไป B แบบเนี้ย แสดงว่าเวกเตอร์นี้ชื่อว่า เอ บี แต่ถ้าครูบอกว่าจงหานิเสธ เอ บี ก็แปลว่าถอยกลับไงครับ มันก็จะกลายเป็นจาก B ไป A ไง ก็คือ บี เอ นั่นเอง เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นลบ บี ซี ตัวเนี้ยมันจะเท่ากับ ซี บี นั่นเองครับ เราก็ไปหาเองนะ ทำให้เสร็จนะ ทีนี้ดูข้อสามครับ ข้อสามเหมือนดูจะวุ่นวายเนาะ เขาบอกว่าจงหาเวกเตอร์ต่อไปนี้ที่เท่ากับ อ่ะ ข้อหนึ่งเท่ากับ เอ บี เรามาดู เอ บี ไปว่าจุดเริ่มต้นคือ A จุดสิ้นสุดคือ B ตัวนี้นะครับคือ B โอ้ยไม่ตรง เนี่ย เนี่ยคือ เอ บี ครับ แล้วมันเท่ากับใครบ้าง เราก็ต้องหาให้เจอ ซึ่งที่ครูมองก็นี่ไงครับ เอช เอฟ อ่ะตัวแรก แล้วก็ใครอีก ดี ซี อ่ะตัวที่สอง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับไปเลยครับ เอช เอฟ แล้วก็ บี ดี ซี ใช่ไหมครับ มีกี่ตัวเขียนให้ครบนะครับนักเรียน เท่ากับ เอ เอช ทีเนี้ย เอ เอช ข้อสองนะครับ เท่ากับ เอ เอช เอ เอช ก็คือตัวนี้ แล้วมันเท่ากับใครบ้าง มันก็จะมาเท่ากับตัวนี้ครับ แล้วมันก็จะมาเท่ากับตัวนี้ เท่ากับตัวนี้ เท่ากับตัวนี้ แล้วก็เท่ากับตัวนี้ด้วย ใช่ไหมครับ ก็เขียนเขียนเขียนลงไป เอ โอ คือใคร เอ โอ ก็จาก A ไป O ไงครับ จาก A ไป O ก็ตรงนี้ นี่ เท่ากับใครก็ไปหาเองเนี่ย บี โอ คือใคร อ้อ ตัวนี้ไม่ใช่สิ นักเรียนครับ มันไม่ใช่ เอ โอ นะ ขอโทษ มันบอกว่านิเสธ เอ โอ ถ้า เอ โอ อ่ะ มันจะวิ่งจาก A ไป O แต่ถ้านิเสธน่ะ มันต้องเป็นไงครับ มันก็ต้องวิ่งจาก O ไป A สิครับ นี่ มันต้องเป็นแบบนี้ ใครที่มันเท่ากับเส้นนี้บ้างไงครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ไงครับ ตัวนี้ไงครับ โอเคไหม ก็ไปหาเองนะครับ ส่วนนิเสธ บี โอ เราก็หาได้อยู่แล้ว ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามนะครับ แต่ครูว่ามันก็ไม่ยากนะอ่ะ โอเค คงไว้แค่นี้แหละ ครูว่าเอาไว้แค่นี้ก็ได้ ให้ทำแค่นี้แหละนะครับ เอาวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ